เฮ้ ไอ้เพื่อนเกลอ ไม่ได้เจอสำบายดีเล
สำบายดีหลอกเพื่อน
ย ไม่ได้พบกันแรมเดือน ทำไมถึงมาเยือน คิดถึงเพื่อนแทบตาย
มาเกล
ครับท่านผู้ชมพบกับเล่าความตามอดีตนะครับ คลิปนี้มาพูดแบบสดๆร้อนๆกับพระเอกดังในสมัยก่อนยุคก่อนนั้นเชื่อว่าหลายคนนั้นรู้จักกันดีก็คือคุณไพโรจน์ สังวริบุตร ซึ่งต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า เพิ่งเสียชีวิตไปแบบกระทันหันเรียกกันว่าถ้าเป็นคนสมัยใหม่นี้จะรู้จักคุณไพโรจน์ สังวริบุตรเนี่ยในฐานะตัวประกอบดาราแสดงละครในปัจจุบันนี้แต่ว่าถ้าเป็นคนสมัยก่อนจะรู้จักในนามของพระเอกหนังคนหนึ่งเลยเรียกว่ามีความสามารถในการแสดงเป็นอย่างมากในขณะนั้นรับบทเป็นพระเอกในหนังวัยรุ่นในสมัยก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องวัยอลวนหรือรักอุตลุดเชื่อว่าหลายคนสมัยก่อนนั้นยังพอจำได้และก็ได้ดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าแอดมินได้ดูแน่นอนและก็ติดตามมาตลอดในสมัยนั้นซึ่งมีการแสดงอยู่หลายเรื่องเหมือนกันกับคุณไพโรจน์ สังวริบุตรเรียกว่าเป็นที่รู้จักกันอย่างดีจนกระทั่งเข้าสู่การแสดงในปัจจุบันเป็นดาราประกอบรับบทเป็นพ่อก็มีเป็นบุคคลสำคัญก็มีเรียกกันว่าฝีไม้ลายมือนั้นต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นคนหนึ่งที่แสดงแบบธรรมชาติจริงๆที่สำคัญเป็นทั้งผู้กำกับเป็นคนที่สร้างภาพยนตร์ละครต่างๆเป็นโปรดิวเซอร์เรียกกันว่าเยอะแยะไปหมดความสามารถมีมากมายเป็นพระเอกที่ผิวคล้ำต้องพูดกันแบบนี้แต่ว่าหน้าตานั้นหล่อเหลาไม่เบาในสมัยก่อนแล้วพอเข้ากล้องเนี่ยต้องบอกว่าคนผิวดำนั้นเวลาออกกล้องจะขึ้นน่าดูเลยในสมัยก่อนเรียกกันว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเล่าความตามอดีตก็ต้องเอาประวัติของคุณไพโรจน์ สังวริบุตรมาให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนิดหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นดาราดังคนหนึ่งในสมัยนั้นและก็สมัยนี้คุณไพโรจน์ สังวริบุตรเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2496 ที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีก็จะบอกว่าเกิดกาญจนบุรีเนี่ยเสียงก็ออกจะเนอๆนิดๆในสมัยก่อนแต่ตอนนี้นั้นดีขึ้นแล้วฟังน้ำเสียงสมัยก่อนเนี่ยที่แอดมินได้ยินเนี่ยรู้เลยว่าเป็นคนต่างจังหวัด คุณไพโรจน์นั้นเป็นน้องชายของคุณจิรภาปัญจศิลป์เชื่อว่าคนสมัยใหม่ไม่รู้จักแน่นอนแต่คนสมัยก่อนนั้นรู้แน่นอนว่าคุณจิรภาปัญจศิลป์นั้นเป็นเจ้าของคณะละครวิทยุอัชวดีเรียกกันว่าละครวิทยุคณะนี้หลายคนได้ฟังกันแอดมินก็ได้ฟังกันด้วยและก็รู้จักคุณจิรภาปัญจศิลป์เป็นอย่างดีเสียงก็เพราะด้วยร่วมแสดงละครวิทยุด้วยเพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนต้องรู้จักละครวิทยุอัชวดีและก็เคยฟังละครวิทยุคณะนี้คุณไพโรจน์นั้นยังเป็นบุตรชายของคารมสังวริบุตรเป็นดาราแห่งคณะละครวิทยุแก้วฟ้าซึ่งเป็นน้องชายของไพรัตน์สังวริบุตรเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยและก็เชื่อว่าหลายคนก็รู้จักคุณไพรัตน์สังวริบุตรเป็นผู้กำกับเป็นผู้สร้างละครเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ต่างๆพวกนี้ในตระกูลสังวริบุตรเป็นที่รู้จักกันกว้างขวางคุณไพโรจน์นั้นจบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพปวส.ช่างอิเล็กทรอนิกส์และก็ปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริกแน่นอนเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยโดยการเล่นภาพยนตร์ทางโทรทัศน์ เมื่อตอนยังหนุ่มเนี่ยประมาณ 20 ปีเนี่ยเล่นเรื่องโกมินกุมารโดยเล่นเป็นตัวเอกของเรื่องเลยคือโกมินกุมารแต่ว่าผลงานที่สร้างชื่อเสียงที่สุดเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นภาพยนตร์ไทยภาพยนตร์วัยรุ่นในสมัยก่อนคือเรื่องวัยอลวนที่คุณไพโรจน์สังวริบุตรซึ่งแสดงคู่กับคุณลลนาสุราวัลย์ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นคุณไพโรจน์อายุ 21 ปีแสดงหนังเรื่องนี้ในบทของตั้มเรียกกันว่าเป็นเรื่องที่ทำให้คุณไพโรจน์นั้นโด่งดังขึ้นมาในบทบาทนี้แล้วก็มีเพลงประกอบอีกด้วยเป็นหนังวัยรุ่นสมัยก่อนต้องยอมรับว่าโด่งดังจริงๆทั้งคู่เลยทั้งคุณไพโรจน์แล้วก็ลลนาสุราวัลย์เรียกว่าโด่งดังจริงๆในสมัยนั้นพอหลังจากนั้นแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องรักอุตลุดปี 2520 แล้วก็ชื่นชุลมุนปี 2521 รวมกระทั่งจำเลยรักคู่รักหงทองสุภาพบุรุษทรนงช่างร้ายเหลือผู้ใหญ่ลีกับนางมาเรียกกันว่ารับบทแตกต่างกันไปในสมัยนั้นต้องยอมรับว่าคุณไพโรจน์สังวริบุตรนั้นโด่งดังจริงๆในฐานะพระเอกที่เรียกกันว่าทุกคนนั้นรู้จักกันดีด้วยความเป็นธรรมชาติในการแสดงรวมกระทั่งบทบาทต่างๆนี้ต้องยกให้เขาเลยว่าเป็นดาราเจ้าบทบาทคนหนึ่งรวมกระทั่งในการแสดงละครปัจจุบันนี้บทบาทต่างๆที่ได้รับนั้นเข้าถึงบทบาทจริงๆแสดงเต็มที่ซึ่งมีละครมากมายที่คุณไพโรจน์เล่นอย่างเช่นยุทธการปราบเมียน้อยและก็เป็นดาราสมทบอีกหลายเรื่องเลยนะครับต้องยอมรับว่า แรกๆนั้นมีบทบาทสำคัญกับการละครรวมกระทั่งได้สร้างภาพยนตร์ของตัวเองอยู่ประมาณ 11-12 เรื่องแต่ว่าก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากมายอะไรอย่างเช่นวัยอลวน 5 แบบเนี้ยที่มีพอได้ก็รักซึมลึกนอกนั้นก็มีวนาลีดวงยี่หวาสุภาพบุรุษทรนงนิสิตใหม่รักต้องหึงรวมกระทั่งหนังที่สร้างนั้นก็เป็นผู้กำกับเองอีกด้วยเรียกกันว่ามีความสามารถคนหนึ่งเลยรวมทั้งเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับภาพยนตร์ในเรื่องไฟในทรวงปี 2522 ถ้าเป็นละครก็เป็นยุทธการปราบเมียน้อยที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วยถ้าเป็นบทละครก็จะมีเมียไม่ใช่เมียปี 2535 ที่เขียนบทละครขึ้นมา เรียกกันว่าครบวงจรเลยโปรดิวเซอร์กำกับละครสร้างบทรวมกระทั่งแสดงละครโทรทัศน์ซึ่งละครโทรทัศน์นี้ต้องบอกว่าเยอะแยะไปหมดเรียกกันว่าแต่ละเรื่องนั้นจะมีไพโรจน์ สังวริบุตรเป็นดาราประกอบที่เข้าไปแสดงมากมายหลายสิบเรื่องมากๆจนกระทั่งในปัจจุบันก็ยังมีประปรายเข้ามา นอกจากนั้นมีการแสดงละครเวทีอีกด้วยในเรื่องเงินเงินเงินปี 2550 เลือดขัตติยา The Musical ในปี 2556 ผลงานการแสดงโฆษณาก็มีมิวสิกวิดีโอมีหมดเลยเรียกกันว่าคุณไพโรจน์ สังวริบุตรนี้มีความสามารถทุกด้านเลยถือว่าเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่น่าจับตาในขณะนั้นรวมกระทั่งในปัจจุบันซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็ชื่นชอบคุณไพโรจน์ สังวริบุตรเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าในปัจจุบันนี้อายุก็เริ่มมากขึ้นการแสดงก็ลดน้อยลงไปคุณไพโรจน์นั้นก็หันมาทางที่เกี่ยวกับผู้กำกับภาพยนตร์ผู้อำนวยการสร้างบ้างเป็นผู้จัดละครนักเขียนพิธีกรต่างๆเรียกว่าทำหลายอย่างในขณะนั้นเลยในผลงานเพลงก็มีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงประกอบละครในสมัยก่อนคุณไพโรจน์นั้นก็เคยร้องเองด้วยรวมกระทั่งอัลบั้มผมทำความมันครับพี่อีกอัลบั้มหนึ่งก็คือปากกัดตีนถีบร่วมคอนเสิร์ตการกุศลศิลปินไม่ทิ้งกัน2เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2562 แล้วก็ศิลปินไม่ทิ้งกันครั้งที่ 4 วันที่ 2 เมษายน 2566 เรียกกันว่าโลดแล่นในวงการบันเทิงมากมายแต่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าคุณไพโรจน์ สังวริบุตรนั้นได้จากวงการบันเทิงไปอย่างสงบในวัย 72 ปีซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าหลายคนเริ่มรู้กันแล้วเพราะว่าเพิ่งเสียชีวิตไปในขณะที่แอดมินทำคลิปลงคุณไพโรจน์นั้นได้จากวงการบันเทิงจากแฟนเพลงแฟนภาพยนตร์แฟนละครไปเรียบร้อยแล้วซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นศิลปินคนหนึ่งที่มีความสามารถครั้งสุดท้ายที่แอดมินดูคุณไพโรจน์ สังวริบุตรนั้นก็จากละครต่างๆรวมกระทั่งย้อนหลังไป ก็ไปหาคุณลลนาสุราวัลย์ที่เคยแสดงร่วมกันในสมัยที่แสดงหนังเรื่องวัยอลวนตอนเป็นหนุ่มสาวกันก็ได้ไปพบปะพูดคุยย้อนรอยพี่น้องกันในขณะนั้นเรียกกันว่าเป็นบรรยากาศสดชื่นจริงๆแต่ขณะนี้คุณไพโรจน์ สังวริบุตรไม่ได้อยู่ในวงการนี้แล้วทางแอดมินก็ขอแสดงความเสียใจกันด้วยก็เอาประวัติต่างๆนั้นมาพูดมาคุยให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนิดหนึ่ง กับที่มาที่ไปของคุณไพโรจน์ สังวริบุตรนักแสดงที่มีความสามารถทุกอย่างฝากผลงานเอาไว้เป็นที่จดจำที่ยากจะลืมเลือนกับนักแสดงคนนี้นะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันกับแอดมินได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยเล่าความตามอดีตลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
เฮ้ ไอ้เพื่อนเกลอ ไม่ได้เจอสำบายดีเล
สำบายดีหลอกเพื่อน
ย ไม่ได้พบกันแรมเดือน ทำไมถึงมาเยือน คิดถึงเพื่อนแทบตาย
มาเกลแถวแถวนี้ มาสีสาวก้นซอย อุตส่าห์มานั่งคอยตั้งแต่เช้าไม่เห็นเงา
ไม่เป็นไร หรอกเพื่อนเกลอ บอกสิเธอคนไหนเล่า แถวนี้ถิ่นของเรา สบายใจ